สามเกอร์แฟมิลี่
สามเกลอแฟมิลี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูอะไรดี ดูนี่ค่ะต้นไม้นะคะใช่
เนี่ยเนี่ยต้นไม้ที่พ่อตัดไปหน้าบ้านนะ
ใช่แล้วคือ
เอาละเอาใบออกหมดเลยนะ
จะมีใบไม้กิ่งไม้อุ้ย
ดูดิ ดูนะทุกคนคุณพ่ออาร์มเอาใบไม้ออกหมดเลยนะ
กิ่ง
เพื่อแบบหน้าฝนแบบใบมันเยอะเดี๋ยวมีงู มีตะขาบอย่างเงี้ยให้มันโดนแสงแดดหน่อย
อะไรนะ เออมีแมง
เนี่ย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 
อะไรอะไร
มีตัวอะไรไหม
มันไม่ใช่ตัว มันคืออะไรอ่ะ
ยายแมงมุม
ไหน
ไม่ใช่ มันคือ
เออเนี่ยทุกคน
คืออะไรอ่ะอะไร
อะไรเนี่ย
ผีเสื้อ ไม่ใช่
เฮ้ย
เหมือน
พวกขนขนหนูขนแมวอะไรเปล่า
ใบไม้ เฮ้ย เราไม่มีหมูนะเราไม่มีหมูนะเรา
ฮะ ฮะ
มันไม่มีหมู
มาดิมาทางนี้ดิ
อันนี้ไม่มีคนอะไรก็ไม่รู้ใช่แล้วก็ไม่ใส่แล้ว
อืมเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ย
คอ
จับมือพ่อน้อง เฮ้ยทุกคนต้นไม้เนี้ยสวยจังเลยนะ
ใช่ค่ะไปต้น
เนี่ยโหยลองดู
ใหญ่มากเลยค่ะ
ใบมันใบจริงวะเนี่ย
ตรงนี้สิ ลองดูสิไปจริงไหมอ่ะ นี่ก็คือเป็นเอ่อ
ไปจริง
อันนี้ต้นไม้
ไปปลอม
ต้น
ปลอมนะฮะ
ต้นออกมาเต็มไปปลอม
อืออ่ะ
เราลองไปดูต้นมะนาวตัวนู้นกันไหมของยายอ่ะของยาย
ไป
นี่
ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนี่อะไรเนี่ยต้นอะไรอ่ะ
ไปขโมยของยายกัน
ดอกไม้หลากสีดอกไม้หลากสีทุกคนดูสิข้างบนนี้
แมงมุม
นี่ดูใบไม้สีแดง
โอ้ยอันนี้มันเป็นต้นคริสติน่านะใบสีแดงสวย
คริสติน่าคริสติน่าและอันนั้นคือ
อันนี้มันต้นมะลุมนี่ดอกดอกมะลุม
ต้นไม้ลุมดอกสีเหลืองด้วยเหลืองด้วยเอาไม่ได้เลย นี่ไง นี่
ไหน มันเป็นใบสีอะไรเดี๋ยวดูดิ
ยายเอา สีเหลือง
เทหน้ามาให้ผู้ชมดูดิ
โอ้
ไหน
โหนี่
โอ้มันเหมือนดอกเลยเนาะ
ยายไอเมื่อกี้หนูได้ยิน
อืม เอาให้น้องหน่อย ให้ไปน้อยหน่อย
อันนี้คิวพี่ขอด้วยนะ
มานะ
หนูเองหนูถ่ายคลิปอยู่
หนูเอง ถ่ายคลิปกับพ่อพ่อมาด้วย
นี่ทุกคนมันมีใบแก่ด้วยค่ะทุกคนดูสิ
ไหนใบแก่
ใบแก่มันกรอบมากเลยนี่ทุกคน
ไหน
แก่นิดนึง
ไหนเอาดูไหน อันนี้อ๋อใบมันแห้งแล้ว
อุ้ยทุกคนแมลงอะไร
ไหน
เอาหายไปแล้วแมลงตัวสีดำมันนอนเย็นเข้าใจมีคนเราเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะทุกคนต้นของยายนั่นเองต้นมะนาวค่ะ
ยายนั่นเอง
เออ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 
นี่ค่ะคือ
อย่าไปจับระวังหนามนะ
มะนาว มีแล้วก็มีดอกด้วยค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ
ไหน
นี่ถ่ายยายด้วยโอเคระวัง
อืมยายมาดูแล้วนู่น
นี่ทุกคนดูใช่ยายมาดูยาย
อ่ะ
อย่าเด็ดนะอย่าเด็ด
ไหน
นี่ดอก
นี่ดอกอะไร
ดอกมะนาว
ต้นมะกรูดเนี่ยเหรอ
ใช่
อันนี้มันต้นมะกรูด
เอาต้นมะกรูดใช่ไหม แล้วข้างๆก็คือต้น มะนาวนี่เห็นไหม
เอ้ยมะกรูดเนี่ย
มะกรูดเออลืมลืมลืม
นี่โอ้โหข้างบ้านเรามีมะกรูดนี่กำลังออกนะคะ
หอมมากเลย
นี่เป็นผักสวนครัวข้างบ้านนะทุกคน
นี่อุ้ยลูกเล็กกระจิ๋วเดียว
อืมหือเนี่ยต้นมะกรูดนี่อันกำลังจะออกดอกเนี่ยนะ
มีแล้ว เล็กมากเลยค่ะ
ผักสวนครัวข้างบ้าน
เราต้องมีดอกก่อนนะคะผลดอกก่อนผลนะคะ ดูต้นมะนาวขโมยต้น
เดี๋ยวเราไป
นี่ ต้นอะไรนะลืมเลยเหรอ
ถามยายถามยายมามาเดี๋ยวแหนมให้
ฟ้าทลายโจร
นี่ไงฟ้าทลายโจรนะคะทุกคน
ฟ้าทลายโจรก็เลี้ยงนะเนี่ยสามต้นเลยค่ะสามต้นเลยโอ้โห
นี่นะ
หนึ่งสองสาม
อืม
แล้วอันนี้ล่ะ แล้วอันนี้ล่ะกะเพราหรือเปล่าไม่ใช่
เหมือน
ไปต้นนี้ต้นอะไรนะ
แม่เขียตรงนี้อะแม่
ต้นกะเพรา
อันนั้นอะไรอ่ะ
กะเพรา
อุ้ยกะเพราน้องมีกะเพราด้วยดูสิ
กะเพราทั้งหมดเลยแล้วอันนี้ก็
อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
นี่มีหนอน
อุ้ยอย่าจับนะ
คิวดูนี่หนอนหลายตัว เต็มเลยหนอนน่ะ
หนอนสองตัวตรงนี้หนอนเขียวเขียว นี่ด้วยข้างล่างนี้
เต็มเลยหนอนน่ะ
นี่
ไหนอ่ะ
เนี่ยสองอัน
เออใช่
แล้วก็สามอันข้างล่างอ่ะ
หนอน นี่
ทำไมเรามองไม่เห็นกัน
หนอนกินใบไม้หมดแล้ว
แม่แล้วเมื่อกี้ก็มีหอยทากเลยนะหนูเห็นในน้องบีมอ่ะ
เด็ดออกสิ ดึงออกมันสิ
เป็นสีเขียวถ้าเป็น
นี่
แม่
สีแบบเน่าๆแบบนี้มันคือแก่แล้ว
แม่จ๋านักเรียนนักเรียนกับหนูอาหนู
ถ้าแบบถ้าเป็นสีเหลืองมันแก่แล้ว
หนองเหลืองเหลือง
ดึงมันออกสิมีกี่ตัว
สี
สาม
ไหน มันกินใบไม้มันออก
หนอน
ถ่ายสองอันเลยเหรอ
นอนผีเสื้อ พี่น้านอนผีเสื้อ
นะ
จริงเหรอถ้ามันนอนอ่ะมันจะเป็นผีเสื้อบิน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 
แต่มันจะแปลงมันกินไปก็หมด
มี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 
บิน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 
อืม
บินบินบิน แล้วดูต้นพริกยังไม่ได้กินอ่ะเหรอ
นายต้นพริกนายต้นพริก
นั่นน่ะลองกินทักปลายดูสิ
แม่ลองชิมหนูไม่อยากกิน
โอ้ยไม่ได้หรอกเผ็ด เนี่ยพริก โอ้โห มีสีแดงสีเขียวด้วยคิวมาดู
เออลองชิมสิ
คิวดูมีดอกมันด้วยนะ
อ่ะพ่อลองชิมพ่อเป็นคนสาธิต
น่าน่าน่าดอกมันน่ะ เห็นดอกมันเปล่า
เห็น
เอาใครจะลอง
พ่อ
ใครจะลอง
พ่อ
ฝังฉุบ
อ่ะ
เอา
ใครจะลองอ่ะ
ยัง
ฝังฉุบ
ใครแพ้คนนั้นกิน
ไม่อยากกินสองรอบได้ไหม
ใครใครออกคนเดียวกินอ่าน้อยออก
อ่ะน้องอ่ะเนี่ยออก
ถ้าออกดำคือแพ้ถ้าออกขาว
อ่ะเร็ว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 
คนที่ไม่เหมือนเขาคนเดียวอ่ะ กิน
อ่ะ
โอ้น้อย
น้อยออก
พ่อนี่ จะออกอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไว้เลยโอ้น้อย
น้อยออก
ออกโอ้น้อยออก
ออก
ไอเดียไม่ไปไม่ไป
น้องเดี๋ยวน้องปวดฟันเดี๋ยวพ่อกินให้ดู
หนูปวดฟัน
นี่มามา
ให้ยาแก้ปวดฟัน
อันนี้ ลองชิมดูก่อนนะว่าพริกที่นี่เผ็ดหรือเปล่า
พ่อดู เผ็ดสิเผ็ดทุกพริกนี่แหละ
อ่าได้ครับปาก
โอ้
พ่อน้ำบิง
อื้อหือไปเอาไส้กรอกมาสิ ไปซื้อไส้กรอกมา
ทำไมอ่ะ
อื้อหือเผ็ดสิทำไมอ่ะ
เห็นแม่บอกแล้ว
เอาแบบจัดเด็ดเลยป่ะ อ่ะ
เอาเลย
อื้อหือปะเอาไส้กรอกแบบเปรี้ยวมาหนึ่ง
ก่อนที่
แต
ไม่ไหวไม่ไหว
่
เอาน้ำไหม
การันตี
พ่อถ้าพ่อกินน่ะ
พริกต้นนี้เผ็ด
พ่อห้ามกินน้ำเด็ดขาด
ใช้ได้ ไม่กินไม่มีด้วยนะ
อะไรกันวะเนี่ยต้นอะไร ไหน
นี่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 
นี่หนอนนี่นอนจับหนอนออกมานี่
เจ็บไหมอ่ะ
เห็นนะ
ไม่ต้องขับมาเลย
เผ็ดแต่ว่าหอม
เนี่ยสวนจริง
มันคือหนอนผีเสื้อผีเสื้อเสื้อ
ไปแล้วไปไปเป็นอันนั้นแล้วไปเป็นหนอนปลาแล้ว
กดสับตะไคร้กดกระดิ่ง
มันขึ้นเองนะ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราสามเกอร์แฟมิลี่ค่ะ